จากคุณเสาวนีม่วงทอง การนั่งสมาธิเป็นการเพิ่มกำลังสติให้กับตนเองด้วยไหมเจ้าคะ
มันหนุนเสริมกัน นะแน่นอนว่ามันช่วยเสริมกัน พอจิตตั้งมั่นเวลาเข้าไปรู้อารมณ์อะไรมันก็ง่ายขึ้นเร็วขึ้นคล่องแคล่วมากขึ้นรู้แล้วก็วางได้ง่ายขึ้น ถ้าจิตไม่มีกำลังนะเหมือนเราไม่มีกำลังเลยเนี่ย นะจะไปหยิบจับทำงานอะไรก็ มันขี้เกียจจะทำมันไม่อยากทำเหมือนคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรหรอก นะแต่นี่ถ้าเรามีกำลังอยู่เงี้ยนะมันจะลุกมาทำอะไรก็ดูคล่องแคล่วว่องไวมันเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นสมาธิก็ต้องอาศัยแต่ว่าสมาธิที่ท่าน ปรารถนาในการเจริญ ภาวนาก็คือตัวคณิกะสมาธิอันนี้เป็นเบื้องต้นนะยกเว้นว่าเอาปฏิบัติไปแล้วสมาธิเราเข้มแข็งมากขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นฌานหรือภาวนาสมาธิขึ้นมาได้อันนั้นก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่ถึงฌานบางคนอาจจะถึงแต่ที่เราต้องการจริงๆคือคณิกะสมาธินะที่ต้องการจริงๆมีแค่นั้นคือรู้ตัวขณะหนึ่งขณะหนึ่งรู้ว่ากำลังเดินรู้ว่ากำลังตักข้าวใส่ปากรู้กำลัง เคี้ยวกำลังกลืนกำลังอาบน้ำกำลังถ่ายอุจจาระปัสสาวะอะไรก็แล้วแต่ขณะที่รู้ตัวขณะหนึ่งขณะหนึ่งนั่นแหละเขาเรียกว่าคณิกะสมาธินะรู้ว่ากำลังโกรธรู้ว่ากำลังเกลียดคนโน้นอยู่เกลียดคนนี้อยู่เนี่ยแปลว่าใช้ได้ละเรามีสมาธิเป็นฐานของสติละ นะ